สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่ลูกเพจหลายๆท่านก็ได้แนะนำเข้ามานะครับเนื่องจากช่วงนี้ก็เริ่มปรับฤดูนะครับเริ่มจาก เปลี่ยนจากฤดูหนาวเริ่มเป็นฤดูร้อนฤดูแล้งแล้วนะครับก็ตรงนี้ให้ความสำคัญในการฉีดยาไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราหรือฮอร์โมนต่างๆนะครับก็จะมีผลกับพืชในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับฉะนั้นเทคนิคในการที่จะฉีดยาก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับวันนี้เราเลยให้หัวข้อเรื่องนะครับก็คือ วิธีการปรับสูตรการฉีดพ่นยานะครับในช่วงฤดูร้อนหรือฤดูแล้งนะครับตรงนี้เอาไปใช้ได้กับหลายๆพืชเลยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพืชผักพืชอวบน้ำต่างๆหรือเป็น ไม้เนื้ออ่อนนิดนึงนะครับหรือว่าตระกูลพืชล้มลุกนะครับที่อายุไม่ยืนมากนักเนี่ยจะเห็นผลชัดเลยนะครับ แล้วก็จะแสดงอาการ อย่างชัดเจนในออกทางใบทางยอดได้เลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับวันนี้ผมสรุปได้ประมาณเจ็ดข้อด้วยกันนะครับถ้าเดี๋ยวมีเพิ่มเติมตรงไหนก็จะบวกเพิ่มเติมให้นะครับข้อแรกเลยครับช่วงระยะเวลาการฉีดตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับจากที่เราฉีดเนี่ยที่ผมเคยบอกแล้วเนี่ยเจ็ดโมงเริ่มฉีดนะครับไม่เกิน สิบเอ็ดโมงนะครับตอนนี้นะครับถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนให้ปรับให้เร็วขึ้นนะครับตื่นเช้าขึ้นนิดนึงนะครับตีห้าตีห้าครึ่งฉีดได้เลยนะครับอพอเริ่มมีแสงปุ๊บมองเห็นฉีดได้เลยนะครับแล้วก็จาก สิบเอ็ดโมงก็ลดลงมาเหลือสัก สิบโมงหรือไม่เกิน เก้าโมงครึ่งนะครับจะเป็นช่วงที่ดีมากๆแล้วไม่ร้อนเกินไปนะครับส่วนช่วงเย็นนะครับก็ให้ฉีดช้ากว่าเดิมอีกสักนิดนึงจากที่เคยฉีด สามโมงครึ่ง สี่โมงเย็นฉีดนะครับให้ปรับมาเลยประมาณสักห้าโมงหรือว่าแดดเริ่มไม่ร้อนแล้วนะครับจะดีที่สุดนะครับก็จะเลี่ยงอาการไหม้ได้นะครับโอเคนะครับหัวข้อ ข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็คือ ลดการหรือลดหรือหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับในการใช้ยาที่เป็นพวกพวกสูตรน้ำมันต่างๆเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับยาที่เป็นพวกสูตรน้ำมันพวกนี้นะฮะยา อี ซี แบบนี้นะครับมันจะมีตัว อี ซี อยู่ตรงนี้ นะครับอ่าลองดูว่ายาตัวไหนที่เป็น อี ซี นะครับมองดูแล้วฉีดแล้วกลัวว่าจะร้อนก็หลีกเลี่ยงหรือว่าลดปริมาณลงสักนิดนึงจากที่ฉลากเขาเขียนอยู่ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับเราก็อาจจะลดลงมาสัก ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ซีซี ก็ได้นะครับเพื่อที่จะลดโอกาสในการไหม้นะครับเพราะว่ามันจะดูดซึมได้ดีมากในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับในช่วงที่พืชกำลังออกดอกเนี่ยชัดเจนเลยนะครับให้หลีกเลี่ยงนะครับหันมาใช้เป็นพวก สูตรครีมนะครับสูตรครีมต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะเขียนว่า เอส ซี นะครับ สูตรครีมแบบนี้นะครับก็ได้นะครับหรือจะเป็นสูตรเขาเรียกว่า ซี เอส นะครับเป็นแคปซูเลตนะครับ Suspension นะครับเป็นแคปซูล ลักษณะเป็นเนื้อแคปซูลเข้มข้นพวกนี้ก็จะปลอดภัยนะครับหรือจะเป็นถ้าเลี่ยงไม่ได้เป็นยาน้ำมันก็จะใช้เป็นพวก อี ดับเบิลยู ก็ได้ไม่ต้องเป็น อี ซี แล้วกันนะครับก็จะดีหน่อยนะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือเลือกยาที่เป็นแถบสีน้ำเงินนะครับแถบสีน้ำเงินนะครับยกตัวอย่างแบบนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่นะฮะแถบเป็นสีน้ำเงินพวกนี้ ฤทธิ์การตกค้างมันจะไม่นานแล้วก็ไม่ค่อยกระทบกับ ผู้ใช้สักเท่าไหร่ถ้าเป็นยาพวกแถบเหลืองพวกนี้นะฮะแถบเหลือง นะครับก็พอใช้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แถบเหลืองจะสังเกตว่าจะไปอยู่พวกกับกลุ่มยาน้ำมันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับหลีกเลี่ยงการใช้พวกแถบแดงนิดนึงพวกตกค้างนานๆนะครับแต่ถ้าช่วงที่ผ่านมาใช้ได้แต่ช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยให้ระวังพวกนี้นิดนึงนะครับก็มันจะได้ไม่ตกค้างนะครับเพราะพืชอายุมันจะเร็วขึ้นมันจะสั้นขึ้นนะครับมันจะเร็วขึ้นข้อที่สี่นะครับก็คือเขาเรียกว่า ลดหรือหลีกเลี่ยงนะครับพวกกลุ่มยาจับใบหรือพวกตระกูลออยลงซะบ้างนะครับยาจับใบนะครับยาจับใบพวกนี้นะครับสารจับใบต่างๆพวกนี้เราก็จากที่เราเคยใช้ในอัตราที่สูงๆนะครับพวกนี้นะครับเราก็ลดปริมาณลงมาสักหน่อยหรือ ยาบางชนิดเนี่ยที่เป็นยาเกรดพรีเมียมพรีเมียมนะครับยิ่งถ้าเป็นยาตระกูลที่เป็นยาครีม เอส ซี หรือ ซี เอส อะไรพวกนี้นะครับเขาจะมีเทคโนโลยีในการใส่ยาจับใบมาในตัวแทบที่ไม่ต้องใช้ยาจับใบเพิ่มได้เลยนะครับหรืออย่างที่บอกเมื่อกี้ตระกูล oil เท่านะฮะตระกูล oil แบบนี้นะครับ petroleum oil นะครับ white oil นะครับแบบนี้นะฮะมันจะเป็น อี ซี นะครับก็หลีกเลี่ยงหรือลดปริมาณการใช้นิดนึงใบท่านก็จะไม่ไหม้นะครับเพราะว่าเอ๊ะทำไมฉีดตอนนู้นมันไม่เคยไหม้เลยทำไมตอนนี้มันไหม้เพราะอากาศมันร้อนนะครับมันดูดซึมได้ดีมากแล้วยาจับใบเนี่ยพอยามันแรงอยู่แล้วพอไปใส่ยาจับใบมันยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับมันก็อาจจะทำให้ให้เรียกว่าร้อนเกินไปนะครับแล้วก็จับใบโดนเนื้อใบดีเกินไปมันก็จะไหม้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาในเรื่องอข้อที่ห้านะครับก็คือพยายามอย่าใช้ยาหลายๆตัวผสมมากทั้ง ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู จี นะครับ เอส ซี หรือ อี ซี อะไรโดยเฉพาะบางคนเนี่ยใช้ยา อี ซี หลายตัวมากนะครับก็หลีกเลี่ยงได้นะครับแนะนำให้มาใช้เป็นพวกยาบวกแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมนะครับอย่างเงี้ยเขาจะบวกไว้เลยนะครับเป็นกลุ่มอ่ายี่สิบแปดบวกกับกลุ่มหกนะครับคอแลนทานิลิโพบวกกับอะบาแมกตินอย่างเงี้ยเขาจะบวกมาเลยนะครับหรือจะเป็นตระกูลกันหนอนลอกคราบนะครับคือกลุ่มสิบแปดบวกกับสไปนิโทแลมกลุ่มห้านะครับสิบแปดกับห้าเห็นไหมเขาจะบวกมาในตัวแล้วก็ทำให้เป็นเป็นเนื้อครีมนะครับมันก็จะลดการในการผสมและไม่เข้ากันด้วยนะครับหรือจะเป็นพวกยาคุมไข่นะครับยาคุมไข่ก็เป็นแบบนี้นะครับบูโฟเฟซินบวกไอโซโพคาบนะครับแบบนี้นะครับเขาบวกมาในตัวเลยท่านไม่ต้องไปซื้อยาหลายๆตัวพอบวกเสร็จเดี๋ยวผสมไม่เข้ากันอีกนะครับก็จะมีปัญหาได้นะครับตรงนี้ส่วนข้อที่หกนะครับข้อที่หกก็คือนะครับพยายามผสม นะครับพวกตระกูลยาคุมไข่ที่เขาบอกกันนะครับหรือยากันหนอนลอกคราบนะครับเพื่อมาช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่าวงจรชีวิตแมลงมันจะเร็วขึ้นนะครับพวกโดยเฉพาะเพี้ยกับหนอนเนี่ยวงจรมันจะเร็วนะครับท่านก็จะช่วยให้ท่านยืดระยะเวลาการการฉีดยาออกไปกว้างขึ้นไม่ต้องมาฉีดบ่อยนะครับแล้วก็ลดการดื้อยาด้วยอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นเพี้ยเมื่อกี้นี้เลยนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับคุมไข่นะครับในตระกูลเพี้ยนะครับแมงวีขาวพวกเพี้ยจักจั่นเพี้ยกระโดดอะไรพวกนี้ใช้ได้เลยนะครับบวกเข้ามานะครับหรือจะเป็นพวกนี้ก็ได้นะครับพวกนี้ก็ช่วยเหมือนกันคุมไข่เหมือนกันนะครับแต่ก็อันนี้ราคาสูงแต่ค่อนข้างดีนะครับส่วนถ้าเป็นพวกหนอนนะครับเป็นพวกหนอนก็พยายามใช้พวกนี้เลยครับกลุ่มสิบห้านะครับกลุ่มสิบห้ากับกลุ่มรู้สึกจะเป็นกลุ่มสิบห้ากับกลุ่มสิบแปดนะครับกลุ่มสิบห้าก็นี่เลยนะครับไดฟูเบนซูรอนนะครับพวกนี้ใช้ได้เลยพวกหนอนใยหนอนอะไรต่างๆนะครับลูเฟนูรอนนะครับโนวานูรอนนะครับพวกนี้แล้วก็เมท็อกซี่ฟิโนไซต์นะครับกลุ่มนี้กลุ่มสิบแปดก็ใช้ได้ดีนะครับบวกกับยาหนอนที่ท่านมีไม่ว่าจะเป็นน็อกดูดซึมบวกเข้าไปได้เลยนะครับมันจะทำให้ คุมได้นานขึ้นนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นกลุ่ม ไอ จี อาร์ มันกันหนอนลอกคราบออกฤทธิ์ช้าแต่ การดื้อยาของหนอนจะดื้อยายากมาก มันจะคุมได้นะครับประมาณ เขาเรียกว่า สามสี่ วันมันยังออกฤทธิ์อยู่เพื่อหนอนมากินหรือเพี้ยมากินอะไรพวกนี้มันก็ยังสามารถที่จะคุมให้ระยะเวลาการฉีดยาวนานขึ้นนะครับแล้วลดการดื้อยาด้วยนะครับข้อสุดท้ายข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ดก็คือ ผมแนะนำให้ใช้พวกสารที่ลดความเครียดของพืชนะครับในช่วงหน้าร้อนบ้างนะครับอะไรบ้างล่ะที่ใช้ได้ขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนนะฮะ พวกพวกนี้พวกสารที่มาลดความเครียดของพืชนะครับหลักๆเลยที่เราใช้กันนะครับกลุ่มอะมิโนนะครับกลุ่มอะมิโนพวกนี้มันใช้ได้นะครับมันจะลดความเครียดของพืชได้ช่วงร้อนจัดหนาวจัดนะครับกลุ่มบีเทนเข้มข้นพวกนี้ใช้ได้นะครับหรือกลุ่มน้ำตาลทางด่วนนะครับพวกนี้กลุ่มน้ำตาลทางด่วนก็ใช้ได้นะครับหรือจะเป็นกลุ่มพวก biostimulant นะครับหรือว่าจะเป็นพวกสาหร่ายพวกนี้ก็มีฤทธิ์ช่วยให้พืชเจริญเติบโตในท่ามกลางความเครียด ร้อนจัดหนาวจัดได้นะครับหรือบางครั้งก็เพิ่มความแข็งแรงให้เซลล์โดยใช้พวกกลุ่มแคลเซียมก็ได้นะครับพวกนี้ก็เอามาใช้ได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่จะมา ปรับเปลี่ยนนะครับที่มาช่วยในการฉีดยาในช่วงฤดูร้อนหรือช่วงหน้าแล้งตรงนี้นะครับก็เอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้ได้เลยนะครับยินดีเผยแพร่เป็นความรู้ให้ทุกท่านนะครับโอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้กันไปแล้วนะครับกับเทคนิคง่ายๆนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ ลูกเพจทุกท่านได้ชมได้ฟังกันทุกๆวันนะครับถ้าว่างถ้าไม่ติดภารกิจจริงๆยังไงก็จะมาทำให้แน่นอนนะครับแล้วก็อยากได้หัวข้อแบบไหนนะครับมีความสนใจได้เรื่องอะไรนะครับมีปัญหาเรื่องอะไรก็มาฝากไว้เดี๋ยวผมก็จะดำเนินการแล้วก็จัดทำคลิปดีๆแบบนี้เพื่อให้ท่านได้ นำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาของท่านแล้วก็เอาไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นด้วยนะครับโอเควันนี้หมดเวลานะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าท่านชอบนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปและถ้าเห็นว่าคลิปนี้ใช่นะครับเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับให้ทุกท่านกดแชร์กันได้เลยนะครับโอเควันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ